ดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ไม่ได้พบกันหลายวันนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ ช่อง YouTube เป็นช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ มาพบเจอมาค้นเจอก็เป็นในลักษณะผ้าทุกชนิดผ้าทอของสุโขทัยอ่ะมีหลายแบบนะคะ แหล่งผ้าทอของสุโขทัยก็คืออำเภอศรีสัชนาลัยนะคะอำเภอศรีสัชนาลัยก็จะมีผ้าทอหลากหลายชนิดหลากหลายแบบนะคะ เป็นแบบงานฝีมือจากปลายขนเม่นล้วงเส้นฝ้ายทีละเส้นทีละเส้นก็มีแบบทอทั่วไปก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีหลากหลายเรามีหลายราคา เรามีเยอะนะคะที่เป็นแบบทอมือราคาเบาๆแบบงานขนเม่นนะคะ งานขนเม่นก็อยู่ที่แฟนคลับของเรานะคะว่าแต่ละกลุ่มก็จะไม่เหมือนกัน บางคนชอบราคาเบาๆ แต่มองแล้วก็เป็นผ้าทอก็ได้นะคะ แต่ผ้าทอทุกชนิดมันก็จะมีการเลียนแบบ เพราะฉะนั้นผ้าทอโรงงานจะมีโอกาสเข้ามาเลียนแบบถ้าผ้าชนิดใดดังนะคะ ก็อย่าเห็นแก่ราคาถูกนะคะ ได้ไปแล้วก็ไม่คุ้มนะคะ วันนี้เรามีผ้าหมักโคลนนะซิ่นหมักโคลนต่อเชิงตีนจก ซึ่งแฟนคลับเรา รอคอยนะคะ พวกนี้มันเป็นงานมือค่ะ เราจะบอกได้ว่ามีอีกไหมหรือทออีกไหมหรือสั่งทอได้ไหมเราไม่รับนะคะ เพราะว่างานทอแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นการทอค้างกี่อยู่ แล้วเราจะมารับออเดอร์เนี่ยเราไม่ได้ทอทีละผืน เราทอทีละเยอะๆ แล้วก็เราจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรของเราไปเรื่อยนะคะ งานฝีมือเราสามารถจะบอกได้ว่าเราจะทำสีนี้ต่อยืนสีนี้ยกสีนี้นะคะ วันนี้เป็น ซิ่นหมักโคลนต่อเชิงตีนจกนะคะ พูดกันเยอะเกิน ซิ่นหมักโคลนต่อเชิงตีนจก ที่ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละผืนก็มีผืนเดียวเข้ากับเป็นงานแฮนด์เมดจริงๆ คือ1ผืนเท่านั้น1เดียวในโลกเท่านั้น ก็คือ คนทอตัวซิ่นก็อีก1เวลา ตีนจกก็อีก1เวลา เพราะฉะนั้นเราเอามาชนกัน เอามา adapt กันนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเลยแหละ ใครอยากได้สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเป็นลายดาวกระจายนะคะ ต่อด้วยเชิงที่มีโทนสีเข้ากันนะคะ เป็นโทนสีกะปิอมน้ำตาล มีความเป็นน้ำตาลนะคะ แม่ค้าจะเลือก สีที่มันเป็นโทนเข้ากับตัวซิ่นได้นะคะ เป็นผ้าหมักโคลน ซิ่นหมักโคลน สีโทนน้ำตาลอมกะปิอย่างนี้นะคะ นี่เลย อัดผ้ากาวเรียบร้อย อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางก็ 2,550 นะคะ เป็นผืนแรกเลยนะคะ ท่านใดที่ อยากได้สีน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายดาวกระจาย นะคะ เป็นน้ำตาลอมกะปินิดๆยืนพื้นด้วยสีกะปิ ยกดอกสีน้ำตาลค่ะ เลยก็ต้องหา เชิงที่เป็นสีอมกะปิอมน้ำตาลมาด้วยนะคะ สวยค่ะ ใครอยากได้สีน้ำตาลไม่ค่อยมีนะคะ 2,500 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเชิงตัวเดียวกัน แต่ว่าจะแหวกแนวก็คือหัวซิ่นเขาจะเป็นสีแดง เชิงก็จะเป็นสีแดงนะคะ ลางเนื้อชอบลางยาแล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวซิ่น จะเป็นตัวซิ่นที่เป็น ลายดาวกระจาย สีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ลายดาวกระจายสีน้ำตาล โทนน้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็เชิงเขาก็จะเป็นแดงช้ำๆแบบนี้นะคะ เป็นเชิงแบบนี้นี่เลยสวยค่ะ ของจริงก็สวยนะคะ งานฝีมือมีอย่างละชิ้นเท่านั้น 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาท แล้วก็ 2,550 ก็จะเป็นเก็บเงินปลายทางนะคะ มาดูผืนที่3ค่ะ ผืนที่3นี่จะเป็นลาย ดอก พิกุลนะคะ เป็นสีอมกะปิเหมือนกันนะคะ เป็นสีอมกะปิอมน้ำตาลเหมือนกัน แต่จะเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะคะ น้ำตาลอ่อนๆ นี่เลยจะเป็นน้ำตาลอ่อนๆน้ำตาลเข้มยืนพื้นน้ำตาลอ่อนยกนะคะ แล้วก็สีอมกะปิแบบนี้เลยนะคะ ผ้าทอมือมันก็จะมีบ้างนะคะเป็น คือเวลาเราทอแล้วบางทีมันขาดตอนอย่างเงี้ย อย่างดอกอย่างเงี้ย คือมันเป็นงานทอมือค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็มองรวมๆเป็นประมาณนี้ สีสวยค่ะ อันนี้สีอ่อนกว่าเมื่อกี้นะคะ เป็นสี ยังไงเดียมีน้ำตาลเข้ามา แต่ว่ามันก็จะเป็นยกกะปินิดๆนะคะ ก็จะเป็นสีโทนอ่อนน้ำตาลอ่อนนะ น้ำตาลอ่อน นี่เลยอ่ะ สีโทนสว่างกว่าเมื่อกี้หน่อยนึงนะคะ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อย เย็บวงเรียบร้อย พร้อมตัดสำเร็จได้เลยค่ะ อีกผืนหนึ่งจะเป็นสีแดงทับทิมนะคะ ก็ไม่แดงแดงแป๊ดนะคะ เป็นแดงอมชมพูนะคะ ยกดอกด้วยสีโอรสนะคะ เป็นแดงอมชมพู เขาก็จะเลยก็จะเป็นแดงทับทิม มองรวมๆก็จะเป็นแดงทับทิมแบบนี้สี แดง นี่เลยค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ เป็นลายดอกบัวนะคะ เป็นลายดอกบัว แดงนี้เลยค่ะ ไม่ได้แดงแป๊ดนะคะ แดงทับทิม เป็นลายดอกบัวยกดอกสีอ่อนค่ะ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาท สวยนะคะ สวยทุกผืนค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยมาผืนสุดท้าย เป็นสีชมพูอมกะปิ เป็นสีชมพูอมปูนแห้งดีกว่า อ่อนๆนะคะ ชมพูอ่อนๆ ไม่ใช่ชมพูเลย เขาจะเป็นสีปูนแห้งอ่อนๆ สีปูนแห้งอ่อนๆ จะให้ดูยังไง สีอ่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้นกับกล้องเท่าไหร่นะคะ เป็นสีปูนแห้ง อมชมพู สีปูนแห้งอมชมพูลายสวยค่ะ ผืนนี้น่าจะได้ขายก่อนแน่เลย ออกโทนชมพูนะคะ แต่ไม่ชมพูเลยนะจะบอกยังไงดีชมพูด้านๆชมพูปูนแห้ง กะปิกะปิอ่ะไม่รู้จะสีอะไรอ่ะดูสีนี่ สีเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีปูนแห้งอ่อนๆอมชมพู นี่เลยนะคะ 2,500 บาท 2,500 บาท สีสวยมาก สีหวานมาก มีผืนเดียวนะคะ ท่านใดที่รอคอยสีโทนก็หมดไปแล้วนะคะไม่กี่ผืนเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะคะ ท่านจะได้ชมในคลิปปัจจุบันค่ะ แล้วเรามาพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามค่ะ ไม่งั้นท่านจะไม่ทัน คลิปใหม่ๆ อัปเดตนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะจบ